การวิ่งถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุด แต่เชื่อหรือไม่ว่าสำหรับบางคนเป็นข้อจำกัดโดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีน้ำหนักเกิน การวิ่งมีปัญหาสำหรับเราไหมครับ
มีครับ มีปัญหามาก เพราะว่าเวลาวิ่งแล้วมันจะเจ็บที่หัวเข่าทุกครั้งที่วิ่งเจ็บหัวเข่าตลอด ยังไม่เข้าที่ก็วิ่งไปสักพักก็พยายามฝืน พอจนวิ่งกลางทางก็เลิกเจ็บไม่ไหว
เลิก ก็เลยไม่วิ่ง
ไม่วิ่งครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่มาเป็นอาสาสมัครของเรา
ด้วยครับผม
อยากวิ่งให้ครบ10 กิโล
ใช่
น้องแก้มล่ะครับ
ของแก้มก็คือเหนื่อยค่ะวิ่งแล้วเหนื่อยพอเหนื่อยปุ๊บก็คิดนะคะว่าวันนี้เราเหนื่อยแต่พรุ่งนี้เราก็ยังไม่ผอมเลยนะคะก็เลยไม่วิ่งต่อ
นี่คือสาเหตุที่มาเป็นอาสาสมัครเช่นเดียวกันเอาละครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีน้ำหนักเกินหรือว่าเป็นคนอ้วนเนี่ยวันนี้นะครับวิ่งอย่างไรให้ถูกวิธีป้องกันการบาดเจ็บรวมถึงวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่หายอ้วนสักทีเพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบครับ
ใช่ค่ะ
การวิ่งเป็นวิธียอดฮิตของคนที่ต้องการลดน้ำหนักแต่วิ่งเท่าไหร่น้ำหนักก็ไม่ลดสักที วิ่งยังไงของแก้มอะ
แก้มก็จะเน้นแบบวิ่งแรงๆเร็วๆให้เหงื่อออกเยอะๆค่ะคิดว่าถ้า
แรงๆเร็วๆทำยังไงวิ่งให้ดูได้ไหม
ก็
เนี่ยเร็วเลย
เอา speed กรรมกรจุดประสงค์ของการวิ่งแบบนี้เพื่อที่จะ
ให้เหงื่อออกเยอะๆค่ะเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเหงื่อออกเยอะแล้วเราจะน้ำหนักลงเร็ว
พี่ต้นครับ
ครับ
การวิ่งแบบนี้ความเข้าใจแบบนี้เพื่อลดน้ำหนักเป็นความเข้าใจที่ถูกหรือผิดครับ
ผิดครับ นะครับ
เชิญคุณออกจากการเป็นอาสาสมัครเลยครับยัง
ง่ายๆเดี๋ยวเราให้ดูกราฟด้วยแล้วกันนะครับ
อันนี้คือกราฟอะไรครับพี่ต้น
กราฟอัตราความหนักของเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเราจะแบ่งเป็นโซนนะครับ5โซนด้วยกัน
อย่างของคุณแก้มนะครับที่ออกกำลังกายคือจะเห็นได้ว่ามีความหนักคือเหนื่อยมากเหงื่อออกเยอะเราอนุมานได้ว่าจะใช้
หนัก
heart rate นะครับอยู่ที่ 70-80% ก็คือ cardio หรือบางทีเหนื่อยมากๆหายใจไม่ทันต้องหอบไปถึง
ขยับไปถึง C โซน C
anaerobic โซน 4 ก็คือ 80-90% เราจะหอบแบบ
แต่ประเด็นคือวันนี้ของคุณแก้มหรือว่าคุณพึกเราต้องการเน้นเรื่องของลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
เพราะงั้นจะไม่เน้นโซน2ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าโซน2เนี่ยมันก็จะเน้นเรื่องของ fat burn ก็คือใช้พลังงานโดยหลักในเรื่องของการใช้ไขมันเป็นตัวหลักนะครับเพราะงั้นถ้าไขมันตัวหลักปุ๊บมันก็ต้องใช้ออกซิเจนมากขึ้นพอมากขึ้นปุ๊บในตัวระดับความหนักความเข้มข้นก็ต้องลดน้อยลงแต่เน้นให้นานออกไปต่อเนื่องนานนะครับเพราะงั้นการดึงเอาไขมันมาใช้ก็จะมากขึ้น
แล้วแก้มต้องวิ่งยังไงคะมันถึงจะลดลงมาอยู่ที่โซน2อะค่ะ ถ้าวิ่งหรือลักษณะการวิ่งของแก้มอะค่ะ
ต้องวิ่งแบบไหนพี่ต้น
โอเคครับจริงๆมันมีหนึ่งในวิธีเรื่องของการฝึกระบบของแอโรบิกเนี่ยเขาเรียกว่า long slow distance หรือว่าถ้าง่ายๆก็คือ LSD นะครับคือวิ่งเน้นเรื่องของความช้าไม่ได้หนักมากไม่ต้องเร็วมากนะครับแต่เน้นให้นานยาวนานออกไป นะครับตัวนี้ไอ้ระดับของความเข้มข้นของตัวชีพจรก็จะอยู่ประมาณ 70% นะครับจะไม่เกินประมาณนั้นต่อไปนะครับเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเรามาดูว่าวิธีการคำนวณในเรื่องของโซน2เราจะคำนวณยังไงยกตัวอย่างเช่นในกรณีของคุณพึกนะฮะอายุอยู่ที่40ใช่ไหมครับชีพจรขณะพักอยู่ที่80เราก็เอา220ลบด้วยอายุของคุณพึก40ใช่ไหมครับแล้วมาลบด้วยชีพจรขณะพักคูณด้วยเปอร์เซ็นต์การฝึกก็คือ 60-70% บวกกับด้วยชีพจรขณะพักนะครับมันก็จะออกมาเป็นโซน fat burn เนี่ยที่ดีก็คืออยู่ประมาณ140 ครั้งถึง150 ครั้งงั้นเวลาที่เราออกกำลังกายเราวิ่งเนี่ยปุ๊บเราก็ลองเช็คจากไอตัวชีพจรเราว่าให้อยู่ประมาณ 140-150 ไม่มากเกินไปหรือว่าไม่น้อยเกินไปแต่เน้นให้นานออกไปประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง
คนอ้วนจะมีวิธีการวิ่งแตกต่างจากคนปกติทั่วไปอย่างไรครับพี่ต้น
โอเคครับการวิ่งเนี่ยถ้าวิ่งก็คงน่าจะเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือน้ำหนักตัวที่เขาเยอะนะครับเพราะงั้น
ครับ
ในเรื่องของการรับน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ยร่างกายเขาต้องรับมากขึ้นแล้วก็ลองมาใช้วิ่งในเรื่องของการรองเท้าก่อนนะครับวางเท้า
อ๋อ
นะครับลองเหมือนเราวิ่งด้วย
อันนี้ทำเพื่ออะไรครับพี่ต้น
ก็คือทั้งการถ่ายแรงด้วยแล้วก็การวางเท้าด้วยลงแรงด้วยนะครับลองไล่แขนก็แกว่งแบบปกติ
ครับ มือแขนแกว่งเหมือนเดิม
นะครับไล่ลองไล่ไล่วิ่งดูนะครับลองไล่ สิ่งที่รับแรงมากขึ้นตรงนี้เราจะเพิ่มเติมละอันที่หนึ่งก็คืออาจจะต้องมีการงอเข่าที่มากขึ้น นะย่อเข่ามากขึ้นนะเพราะเนื่องจากว่ากล้ามเนื้ออะไรเขายังไม่แข็งแรงนะน้ำหนักตัวที่เยอะอีกก็ต้องมีการรับแรงที่มากขึ้น
อ๋อ
ส่วนในเรื่องของการปรับเนี่ยเวลาที่เขาวิ่งจริงๆในความเป็นจริงเนี่ยกรณีของผู้ที่มีน้ำหนักตัวเยอะเราก็ต้องลดเรื่องของการก้าวยาวที่มันยาวเกินไปก้าวที่มันยกสูงเกินไปนะครับให้ก้าวใกล้ตัวมากที่สุดอะพยายามก้าวใกล้ตัวมากที่สุดนะครับมันก็จะลดเรื่องของอาการที่จะต้องลงน้ำหนักที่มันมากขึ้น
ครับ ครับครับ ตามช่วงวงล้อของเรา
ใช่ใช่พอได้แล้วคราวนี้เราก็ลองค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเคลื่อนที่ข้างหน้านะครับดึงแขนด้วย ถอยหลังมานะครับไล่เคลื่อนที่ไปข้างหน้ามา ถอยหลังมา
เดี๋ยวเราจะลองวิ่งจริงครับคุณผู้ชมครับต้นโจทย์ก็คือว่าจะรักษา heart rate ยังไง
ให้ได้140 ถึง 150หรือประมาณ 60-70%
Fat Burn Zone
ใช่แล้วเราเริ่มวิ่งกันมานะครับ
ไป
เราไม่เน้นยาวไม่เน้นยกสูงนะแต่เปลี่ยนเท้าให้เร็วนะครับเปลี่ยนเท้าให้เร็ว
เปลี่ยนท้ายเร็วเพื่อที่ไม่ลงน้ำหนักเกินไปยังไม่ต้น
ซ้ายหมุนซ้าย ใช่ครับนะครับแต่ให้เปลี่ยนเท้า แต่แล้วเปลี่ยนแต่แล้วเปลี่ยนไล่ไปเลย
ตอนนี้ heart rate เท่าไหร่ครับ
81ค่ะ
ของพึ่งเท่าไหร่ครับ
90 ครับ
90นะครับ
โอ้ยสบายมากป้า
คุณผู้ชมในการวิ่งตอนแรกนะครับ heart rate จะยังไม่ขึ้นไม่ต้องแปลกใจนะครับมันจะขึ้นมาประมาณนาทีที่5
ใช่ไล่เพิ่มขึ้นแล้วก็อีกอันถ้าเกิดเวลาเราวิ่งทางตรงจริงๆทางที่มันต่อเนื่องอ่ะมันจะขึ้นเร็วกว่านี้อันนี้เราสลับไปสลับมาฮะมันก็เลยทำให้ตัวความต่อเนื่องมันยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
138แล้ว
138แล้วเหรอ คุณพึ่งเท่าไหร่ครับ
คุณพึก
110ครับ
ฮะ
110
โอเค
110 ว้าว
มา
การสลับเท้าหรือว่าไม่ลงน้ำหนักเยอะเนี่ย สลับเท้าให้เร็วมันมีประโยชน์ยังไงพี่ต้น
มันก็คือทำให้เราก้าวเท้าไม่ยาวเกินไปการรับน้ำหนักก็ได้ดีขึ้น
149
ตอนนี้แก้ม149แล้วพี่ พึกเท่าไหร่แล้วครับ
แค่พยายามจัดข้อมือ
145ครับ
145นะ ตอนนี้ทั้งคู่นะครับอยู่ใน fat burn zone แล้ว
มาคราวนี้เราก็จะคงที่คงไอ้นี้ไว้พยายามให้คงไว้ต่อเนื่องนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วง fat burn zone แต่ละคนนะครับ heart rate นี่จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับการคำนวณนะครับเราบอกไว้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่
เหนื่อยนะแค่ fat burn zone ก็เหนื่อยใช่ไหมแค่เป็นไงมั่ง
ใช่
เหนื่อยค่ะ
จากที่เคยแบบอยู่ใน sprint อย่างเงี้ยมันแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างค่ะเพราะว่าอันนี้มันต่อเนื่องไงคะตอนที่แก้ม sprint นั่นคือมันเป็นช่วงช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง
เหนื่อยกว่านั้นอีกเหรอ
มันไม่เหนื่อยขนาดนั้นแต่ว่ามันเหนื่อยแบบต่อเนื่องไงคะอันนั้นมันเหนื่อยแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงแป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่เหนื่อย
แต่เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าแบบนั้นน้ำหนักไม่ลง
ค่ะเข้าใจค่ะ
รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เจ็บอะไรมันเหมือนกับเราไปเรื่อยๆนะครับก็ดีครับ
โอ้มันไม่หนักเกินไปเนาะและอย่าง
ใช่ใช่
LSD อันเนี้ยใช้ได้นานมากแค่ไหนตลอดชีวิตเขาเลยไหม
เวลาที่ใช้เนี่ยจริงๆถามว่าใช้ได้ตลอดชีวิตแต่ใน1สัปดาห์ควรมีแค่ 1-2 ครั้งนะครับเพราะถามว่าคุณแก้มกับคุณพึกเนี่ยเหนื่อยนะครับเพราะงั้นคุณไม่จำเป็นต้องมาวิ่งอย่างเงี้ยทุกวันบอกโอ้วิ่ง5วันวิ่งด้วยวิธีนี้5วันมันจะไม่ไหวเอานะครับแค่อาทิตย์หนึ่งแค่ 1-2 ครั้งพอ
คุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าแค่การวิ่งเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่ง่ายมากเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่จริงๆแล้วในรายละเอียดถ้าเราจะวิ่งให้เหมาะสมกับเรามันมีรายละเอียดแตกต่างกันไปติดตามครับตอนนี้เขาวิ่งได้5โลแล้วบางคนได้6โล7โลดูซิว่าเขาจะมีพัฒนาการอย่างไรเพราะโจทย์คือ4เดือน10กิโลเมตรจะทำได้หรือไม่ติดตามทางช่อง YouTube Mahidol Channel Facebook Mahidol Channel รวมถึงกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามาจะได้เตือนได้ทันใจครับและนี่คือ Healthy Friday วิ่งกับออโต้
ตัวให้อยู่กับที่ครับให้ไปแต่ขากับสะโพกที่มันบิดตามไป